自信や不安をかき混ぜた弱いようで強い僕。 This is my own judgment. Got nothing to say. もしも
อ่าก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับ MihanoMikura นะครับก็ซึ่งวันนี้ผมก็มาอยู่กับเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Pokemon Brick Bronze นะครับนะก็เป็นเกมเหมือนกับ Pokemon เราจะตั้งชื่อเราว่า Mihano คุงแล้วกันนะครับ โอ้ my god no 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 please MihanoMikura แล้วกัน โอเคครับ มา เจ๋งเลยมาโอเคไม่ คือผมแปลไม่ค่อยเก่งนะครับ มามาถึงแล้วทำอะไรอย่างแรก ลงบันได เสร็จแล้วไปไหนต่อ อ๋ออันนี้คือบ้านของเรานะครับนะตอนนี้เราอยู่ในบ้านนะครับ เนี่ย เดี๋ยวนะผมขอ โอเคได้ยินเสียงเพลง ได้ยินเสียงเพลงนะครับ เฮ้ย MihanoMikura ฉันเองเจ๊กไง โอ้โหเจ๊กนี่มาแบบว่า <laughs> เอ้ย skin ไม่โหลดอ่ะเจ๊ก เอ้ยเจ๊กนาย skin ไม่โหลด โอเคโหลดแล้วครับนะ โอเคฉันคิดไม่ถึงเลยว่านะเนี่ยว่าวันเนี้ยนายจะได้ Pokemon ตัวแรกของนายอ่ะ แล้วอันนี้อะไรเนี่ย เอ่ออันนี้ผมไปไม่ได้นะครับนะแล้วใครเนี่ยมันมาเต้นอยู่หน้าเราเนี่ย <laughs> โอเค เราต้องไปตรงไหนเอ่ย ไป ตรง เฮ้ยเราเราต้องไปตรงนี้ น่าจะใช่นะครับ โอเคเข้าไปเลย เมียว อ่าแล้วคุยกับใครอ่ะ อ้าว processor เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือผมเดี๋ยวไม่ใช่ processor ปอเมื่อกี้นี้ <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ต้องไปไหนวะ วิ่งวิ่งวิ่งได้เหรอเดี๋ยวนึงนะผมขอดูตรงเมนูแป๊บนึง option อ๋อ คือผมเฮ้ยเดี๋ยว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 ผมปรับ auto save เลยดีกว่านะครับ โอเคครับ มา เปิด auto save เรียบร้อยแล้วครับอ่าโอเค มาเราก็ต้องมาตรงนี้เปล่าวะ ผมไม่รู้นะครับ อันนี้ใครเนี่ย อันนี้คือใครวะ What the fuck อ้าว MihanoMikura อะไรเนี่ย <laughs> อันนี้อะไร คือผมไม่รู้ศัพท์อ่ะ ไม่ค่อยรู้ศัพท์นะครับ เฮ้ยแชมป์ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือพ่อกับแม่เราใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าผมรู้จักไทเลอร์นี่น่าจะใช่ โอเคครับ ใช่ใช่ครับ เป็นพ่อกับแม่ของเราเองครับ นะเดี๋ยวไว้วันหลังเนี่ยเดี๋ยวผมซื้อเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับ จะได้แบบว่าไม่มีใครมากวนอะไรประมาณนี้นะครับ นะ คือเอาตามจริงผมไม่อยากรู้การ spoil นะครับนะอยากเล่นด้วยตัวเองไม่ไม่ต้องการที่แบบว่าให้ใครมาแนะนำไกด์ต้องการเรียนต้องการที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับนะเดี๋ยวซื้อเซิร์ฟ วี ไอ พี ปุ๊บเนี่ย เราคงจะได้ นะแบบว่าอันนี้ขึ้นเยอะเลย โอเค แล้วก็เราต้องคุยกับใครเอ่ยอุ้ย ฮัลโหล สวัสดี ชื่อของฉันคือโป Professor เหรอ Professor Cypress อ๋อ เป็น Professor คนใหม่นะครับ จากเมืองมิติด <laughs> ใช่เปล่าวะ โอเค มา งั้นขอข้ามไปเลยแล้วกันเนาะ อ้าวอุ้ยมีให้เลือกอ่ะ เดี๋ยวเอาตัวอะไรดีอ่ะ อืม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ นี่ผมผมต้องเอาตัวนี้ อ่า เดี๋ยว เมื่อกี้นี้ว่าจะเอาเอาเอาตัวนี้ดีกว่าครับ ผมว่าผมเอาไม่เอาชาแมนเดอร์ เอาเอาตัวนี้เอาตัวนี้ ไม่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 นี่เพนกวิน <laughs> ชื่ออะไรเนี่ยปิ๊บลับเหรอ <laughs> ปิ๊บลับ <laughs> ชื่ออะไรผมไม่รู้นะผมรู้จักชื่อ Pokemon สักตัวเลยนะครับรู้จักแต่ชาแมนเดอร์สควอเตอร์แล้วก็ แค่นั้น <laughs> โอเค Pokemon ตัวใหม่น่ารักมากนะครับนะ มา โอเคครับ มา เออ เออค้าง เออเดินไม่ได้ เฮ้ย no peace เฮ้ยอย่าติด เฮ้ยมันติด โอเคหาติดแล้ว เฮ้ยแม่โนบุคระเดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ย ตอนนี้พวกเรามี Pokemon แล้วนะ มาสู้กัน อ้าว เปิดศึกเลยครับ <laughs> โอเค ตัวอะไรเนี่ย อีวีเหรอ อีวีดิ อ่า เพนกวินเราน่ารักนะครับ เอาเป็น อ่าพ่นฟองน้ำใส่แม่ง โอ้ my god แมววีอะไรนี่อะไรเนี่ย อุ้ย โอ้โห ตีแรงชิบหายเลย โอ้โนพี่ ตายค่ะครับผม โหเราเวลหนึ่งอ่ะ นายเวลห้า โอเค อ้าว แล้วก็เพิ่มเลือดให้ Pokemon เรา สู้กันในบ้านนี่มันแบบว่าไม่นี่เหรอครับ สมมติว่าสู้กันในบ้านเนี่ยบ้านระเบิด <laughs> อะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย บิ๊ก บอนส์บิ๊ก อ๋อ โอเคครับ โอเค อืม มาแล้วก็อะไรอีกเอ่ย ต่อไปผมต้องไปไหนอะคุยกับคนนี้สิฮัลโหล นี่นึกว่าจะมีอะไรอ่ะงั้นเรา งั้น โอ้โห ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ มางั้นเราเดินไปเลยดีกว่าเนาะ อ่า โอเคครับ คือรู้สึกว่าคนนี้จะหิวให้เราได้ใช่ปะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะ อ้าว มันไม่โหลดอะ <laughs> มันไม่โหลด อืมหืมผมมองไม่เห็นนะ น่าจะเป็นตัวนกหรือปะ เออ ใช่พีเจียส อ้าวเดี๋ยวเราเวลห้าเลยเหรอ ผมก็ลืมดูเนาะ อืมหืมไม่นายตายยากไหม โอเคครับ ได้ได้พีมายี่สิบแปด นะเดี๋ยวฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน อะไร โอเคหิวย่างเอ่ย ตึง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  โอเคครับเลือดเต็มแล้วครับ อันนี้ what ไอหยางอ่ะ อืมหือ เดี๋ยวนี่เราต้องสู้อีกเหรอ โอ้โห หนอน เฮ้ยทำไมมันโหลดไม่โหลดวะเนี่ยเดี๋ยวไปตรงผม เออมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ฆ่ามันทิ้งเลยแล้วกัน โอ้เวลสามนี่ คือเราเล่นครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็ตายเลยนะครับนะ easy มาก โอ้โห ลดไปสามนี่แน่ ตายครับผม เวลหกแล้วเย่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่มี Pokemon โอ้โหมันมีสองตัวไว้ เล่นมาเลยเพนกวินลูกน้อยของพ่อ <laughs> นะเรียกว่าเพนกวินดีกว่า <laughs> เรียกชื่อมันแล้ว คือผมเรียกไม่ถูกนะครับ แมวโอเคครับชนะครับ ได้พีอีกยี่สิบห้าครับ เอาแมลงของแกกลับไป เพนกวินฉันไม่กินแมลงนะ อืมสวัสดี อืม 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 ตัวอะไรอีกเนี่ยโอ้ ซิกซากอน What the fuck ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับนะก็อย่างที่บอกไปคือผมไม่รู้จักชื่อ Pokemon สักตัวยกเว้นพวกชาเมนเดอร์ คือตัวหลักอะ <laughs> มันรู้จักตัวหลักแต่ก็รู้จักแค่สองตัว <laughs> ตัวหลักนะครับนะ ได้พิมพ์มาสี่สิบเอ็ดโอ้เวลเจ็ดแล้วครับ อืม โอเค และเราก็ต้องสู้กับคนนี้อีกเฮ้ยอะไรวะนั่นอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมลองไปเอาดู ซูซี่เอาตัวอะไรมาโอ้โห บันเนลบี้ <laughs> คือผมอ่านตามที่ผมเข้าใจนะครับนะ โอ้โห อะไรเนี่ย speed เพิ่ม speed ให้ตัวเองทำไม ตายแน่ โอเค ไม่ จะสู้แบบนี้เนี่ยแหละ โอ้โห เอาพีเจสมาอีก เน้นแม่มเลย เวลสามเนี่ย ตายไหม ตายทันทีครับผม critical ด้วย โอ้โห ติดคีที่หนึ่งอีก ตายแน่นอนนะครับผม โอเคครับ มาไหนดูซิ อะไรวะเนี่ย What โอ้โห อย่างนี้ต้องเล่นซะหน่อย เวลสองเนี่ย แค่ฟองน้ำก็ตายแล้วมั้ง อืมหืมตายแน่นอนครับผม อันนี้คืออะไร potion ได้ potion มาแล้ว แต่ไม่รู้ว่ามันคือ potion อะไร มา เมโนมากุระ What อะไรเนี่ย What เอาเดินกลับอีก อะไรอะ อ้าว เออฉันดีใจนะที่เห็นเธอปลอดภัยนะ ฉันขอโทษนะ อะไรเนี่ย ฉันมีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะบอกนาย ผมแปลถูกหรือเปล่าหรือวะ <laughs> นะ คำนี้นี่แปลว่าลักพาตัวปะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ Not much no use โอเคงั้น นะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชื่อทีมเมื่อกี้นี้ เป็นทีมศัตรูเราเปล่าวะ น่าจะใช่นะครับ มันมีคำว่าทีมอยู่ทีมแล้วก็ชื่อทีมนะครับ นี่ไง Equip โอ้โห ชื่อทีมอย่างกับ Liquid <laughs> นะเท่าที่ผมเข้าใจนะครับนะ โอเค ถึงเวลาออกผจญภัยของเราอย่างจริงจัง มา ฮิวให้ฉันหน่อย โอเคครับ What เจออีกแล้ว โอ้ รอบนี้เวลสี่ ไม่เป็นไรครับ คือเราเจอที่ไหนเราก็ต้องฆ่าให้หมดนะครับนะ เพื่อเลเวลของเรานะครับนะ เป้ง อุ้ย อุ้ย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  What the fuck เดี๋ยวเธอ เดี๋ยวเธอ โอเค มา ไปกันต่อเลยครับ มาโอเค แมว โอ้โห หัวโล้นเลย โอเค มีผมครับ <laughs> คือไม่น่าหัวโล้นหรอกนะ มันโหลดช้านะครับ รอรอรอ โอเค เจสมาทาว เฮ้ย ทางนี้ เอาเฮ้ย skin ไม่โหลดอีกแล้ว skin ไม่โหลดอีกแล้ว ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะเป็นเทรนเนอร์มาใหม่สินะ โอเคครับโหลดแล้วครับ เป็นผู้หญิงเหรอ อันนี้มันจะพาทัวร์แล้วไง อ๋อ บาร์ทีมคริส อืม So your parents were taken อ๋อ คือเอาง่ายๆว่าพ่อกับแม่เราเนี่ย น่าจะโดนลักพาตัวไปนะครับนะ โดนไอทีมไอทีม Eclipse เนี่ยลักพาตัวไป คือถ้าเกิดผมอ่านผิดเนี่ย เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะไปอ่านใหม่อีกทีหนึ่งใน part ที่สองนะครับนะ โอเค part แรกอาจจะอ่านผิด part ที่สองอาจจะมีการแก้ไขแต่ part ที่สามไม่รู้นะจ๊ะ <laughs> โอเค และมีราคามากอะ เดี๋ยว นี่นายเอาสร้อยคอของฉันไปเหรอ โอเค กู get ละ เฮ้ยสร้อยคอกู <laughs> เอาคืนมา เอาโทษทีนะครับนะเมื่อกี้นี้มือไปโดนไหม อ้าวเมโนนั่นอยู่นี่เหรอ คนนั้นเขาเป็นใครอ่ะ ฉันเห็นเขาวิ่งออกไปจากตรงนี้ เดี๋ยวอะไรนะ เธอเอาสร้อยคอที่ พ่อกับแม่เธอให้ไปเหรอ ผมว่ามันต้องมีอะไรที่แบบว่าลึกลับแน่นอน <laughs> ถ้าเกิดแปลผิดก็ขออภัยนะครับนะ โอเค ก็จะติและติไปเลยครับนะ โอเค แต่แค่จะ ข้ามคอมเมนต์นั้นไป <laughs> นะ We have to go after her and get that back อ๋อ คือเราต้องไปเอาไอ้ บอสบิกกลับมาใช่ปะ คือมันเป็นสร้อยคอนะครับ โอเค มาเราก็ต้องตามเขาไปนะจ๊ะ เราต้องตามเจคไป รู้สึกว่าเจคจะเป็นจะเป็น <laughs> เจคจะเป็นเพื่อนเรานะครับนะ โอเค ตรงนี้ โอ้โหแล้วก็ต้องสู้อีกแล้วครับผม Do you know some Pokemon only come อ๋อ Pokemon บางตัวเนี่ยจะออกมาตอนกลางคืน อันนี้มันต้องเอานกฮูกมา นั่นไง <laughs> เดาถูก ฆ่าแม่งเลยลูก พ่อเกลียด เกลียดมากเลยนกฮูกเนี่ย มันเป็นตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ตีแรงโคตร ตีมันอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะตายเลยนะครับนะ อ่ะตีเราไม่โดนเหรอเมื่อกี้นี้ โอเคครับผม ฮูดฮูด <laughs> น่าจะฮูกฮูก ไม่ใช่ฮูดฮูดหรอก ฮูกฮูก <laughs> โอเค เฮ้ย มันข้ามไม่ได้ เฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะ เหมือนผม รู้สึกว่าจะได้อีกแล้ว คือ แอนติโดส คืออะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ คือผมไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร อันนี้ อ๋อ เหมือนแบบว่าเอาพวกที่แบบว่าเป็นพิษออกจาก Pokemon อะไรประมาณนี้นะครับ ที่แบบว่าพิษมันติดอยู่กับ Pokemon รู้สึกว่าตอนจบ battle แล้วมันยังไม่นี่ไง มันยังไม่หาย คาคุนะ นายเอาตัวอะไรมาอีกเนี่ย เล่นมันเลยลูกพ่อ ปึ้ม โอ้โห ตีเข้าโคตรยากเลย ลืมไปมันเป็นตัวไอ้นี่นี่ว่าเป็นดักแด้ ปิ้ง ตายหา <laughs> คิดถึงเข้าครับ โอ้โห ตาย เฮ้ย มีอีกเหรอ โอ้โห เยอะไปหมด อะไรเนี่ย เมตาพอด เมตาพอด <laughs> อืม เพิ่มเดฟอีกเลย ไอ้นี่ก็เป็นดักแด้เหมือนกันแน่เลย อืม โอเคครับ ชนะครับ easy เวลสิบแล้วครับ แม่ ในที่สุดเราก็เวลสิบ ไม่ได้อะไรเลย โอเค มางั้น เราต้องไปทางนี้ต่อ อืมหือ อะไรเนี่ย คาเตอร์ปี้ แคตเตอร์ปี้ <laughs> ไม่รู้แล้วฆ่าทิ้งอย่างเดียว อืม ตายแน่นอน โอเค จี จี ครับผม <laughs> มา เอาสร้อยคอของฉันขึ้นมา ฟูยักษ์ ก็อยู่ ครับ อืม อ๋อ คือไอ้นี่ ไอ้ผู้หญิงคนนี้ผมรู้เลยว่ามันอยู่แน่นอนนะครับ มันหยุดจริงด้วย <laughs> มันอยู่ทีมอีควิป โอ้โห ไอโอมันเอาตัวอะไรมาวะเนี่ย หมา <laughs> มันมีสองตัวด้วยเว้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ยแต่เราต้องชนะเว้ย ไม่มีทางหรอกนะฉันไม่มีทางแพ้ให้กับคนอย่างแกหรอก จงจำไว้เถอะ อุ้ยแม่งเวลเก้าอ่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้โห เจ็บ มันตีสองรอบเว้ย โอ้โห เวรกลับแล้วกู <laughs> เอ้ยอย่าอย่า คือรอบนี้ เดี๋ยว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  อันนี้คือ potion เฮ้ยใช้ดิ เออ คือเราต้องเพิ่มเลือดก่อนนะครับนะ มันจะตีเราปะตีจริงด้วยครับ เฮ้ยนี่ถ้าเกิดผมไปใช้เนี่ยผมตายเลยนั่นนั่น ว่าไง โอเคครับชนะครับ โอ้ยดีนะที่ผมมี potion น่ะ เวลสิบเอ็ดแล้วครับ โดนเจ้าเด็กนี่จัดการซะได้ นะผมแปลตามที่ผมเข้าใจนะครับนะ มันเอาคืนปะโอเคมันให้เราคืนนะครับ โอ้โหจริงด้วย โคตรร้ายกาจนะครับนะ Good job getting your โอเคครับ มาเราก็ได้คืนมาแล้วนะครับนะก็ เดี๋ยว part แรกก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยว part สองนี้ผมว่าจะทำวันละหนึ่ง part เลยอะวะ <laughs> ถ้ายังไม่เบื่อนะครับนะ ก็จะเอาออกมามารับ part มาละ part เลยนะครับนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้นี้ผมเห็นอะไรสีเหลืองๆมันผมเห็นอะไรนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียน skill ใหม่ เหมือนเราได้ skill ใหม่ครับ Water Sport เอากำไม่ตายด้วย โอ้โห อึดไปไหนครับผม โอเคครับ อะไรวะสีเหลืองๆอ๋อไม่มี นึกว่ามีครับ คือเมื่อกี้นี้เหมือนผมเห็นไง เอาอีกแล้ว สปินารัก <laughs> What the fuck ไหนลองใช้หน่อยดิ Water Sport โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ไม่ติด เอาไหม fail โอ้โห โอ้เวรกรรมเวรกรรมแล้วเวรกรรมแล้วแก้ว โอ้โห พอแก้วแม่แก้วเอ้ย จะโดนเวลสามฆ่าตาย <laughs> โดนเวลสามฆ่าตายนี่ โคตรน่าอับอายอะ โอเคครับ โอเค ก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> นะครับ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่อีก part สอง part สองก็น่าจะไปตรงนู้นเลยนะครับ นะ ก็เดี๋ยว part แรกก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีใน part ที่สองนะครับ บ๊ายบาย